ก็วันนี้ผมจะมาสอนวาดเป็นชิ้นฮิวแมนนะ คือเอสโซแล้วกันนะจะวาดโซเวียตแล้วกันนะว่า ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ ครับ โอเคเรามาวาดกันก่อนนะ อันนี้เราวาดโครงหน้าก่อนนะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาวาดหมวกแล้วกัน ก็วาดประมาณนี้นะ ยังไม่จบ แล้วแต่ใครถนัดวาดยังไง นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้วาดสวย อะไรขนาดนั้น มาเดี๋ยวขอตัดเส้นก่อนนะ แล้วก็ลบรอยเก่าก่อน โอเคนะ โอเคแล้วก็จะมาวาดตรงนี้กันนะ วาดส่วนคอ แล้วก็วาดตัวนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ คือความจริงอะ ที่เจ้าเนี่ยผมวาดแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันที่แบบว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันที่ลงสีและที่ผมวาด ไว้แล้วนะ ไปดูก่อน นะ แต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่าผมลืมไอ้สัญลักษณ์ของ โซนะ ว่าผมลืมทำนะ ก็ถ้ามันไม่เหมือนกันก็ต้องขอไปด้วยว่าผมลืมไปแล้วนะ โอเค นี่เรามาสอนวาดแค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครอยากให้ผมวาดตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย